สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้า และความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานกับไร่ข้าวโพดครับ ที่นี่นะครับ บ้านโคกขามตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ที่นี่ครับท่านผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ ท่านเคยเอาที่ให้เขาเช่านะครับไปปลูกทางด้านการเกษตรอย่างอื่น แต่ปีนี้ครับหันมาปลูกข้าวโพด แล้วก็มาติดใจกับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานโดยให้ญาติเป็นคนทำวันนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่ทำงานแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าท่านทำงานหลายด้าน เปิดทั้งค่ายมวยด้วยนะครับสิงห์คลองสี่แน่ประกาศกันให้รู้ไปเลยว่าท่านทำค่ายมวย แล้วก็ยังทำด้านการเกษตรนะครับเป็นอาชีพเสริมอีกด้วยนะครับวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมขอเรียนถามท่านผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับท่านมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ครับ อ่าทวีศักดิ์โพเปี่ยมครับ
ทวีศักดิ์โพเปี่ยมนะครับชื่อวงการมวยชื่ออะไรครับ
ก็ทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่ครับ
โอ้โหทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ทวีศักดิ์สิงห์ ใช่ครับ
ที่หมู่สามแห่งนี้
หมู่สามครับผม
และท่านนี้แหละครับมีชื่ออยู่แล้วว่า
กัญญาณีทองคุ้ม
กัลยาณีทองคุ้มมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อต้อย
พี่ต้อยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านมีชื่อเล่นไหมครับ
ผู้ใหญ่ห้อยครับ
ผู้ใหญ่ห้อยไหมดังนั้นพี่ต้อยก็มาดูแลให้กับผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ใหญ่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใหญ่ถามนิดนึงครับที่แห่งนี้ที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยเราปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
พันต้องทำ
ต้องถามอ้าวผู้ดูแลที่นี่ปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
อ่า
หกสองห้าสาม
ดูแลทำด้วย
หกสองห้าสามเนี่ยเป็นข้าวโพดยังไงครับลักษณะเด่นของเขา
ก็ฝักใหญ่แกนเล็ก
เม็ดก็จะเยอะสิเม็ดเม็ดก็จะยาวถูกไหมครับ
เม็ดเม็ดใช่ใช่เม็ดยาว
ถ้าแกนเล็กเม็ดก็จะยาวก็ถือว่านี่ก็พันธุ์นี้นะครับผู้ใหญ่ครับไปคิดยังไงถึงหันมาปลูกข้าวโพดที่ที่
ก็ก็พอดีที่หมดสัญญาเช่าก็เลย
อ๋อหมดสัญญาเช่า
ก็เลยแบบว่าอยากทำเอง
อ๋ออยากทำเองเลยแต่ว่าเราความรู้ทางด้านการปลูกข้าวโพดเรายังไม่พอเพียง
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
ก็เลยไม่ให้พี่พี่ต้อย
ครับ
จ้ะ
พี่ต้อยเป็นผู้ดูแลดังนั้นหลักผมคงต้องถามที่พี่ต้อย
จ้ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพี่ต้อยครับตอนที่ท่านผู้ใหญ่ห้อยบอกว่าให้พี่ต้อยมาดูแลนั้นพี่ต้อยคิดยังไงถึงมาปลูกข้าวโพดครับเมื่อก่อนเขาทำอะไรตรงที่เช่าแห่งนี้ครับ
ทำมัน
ทำมัน
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ทำมันสำปะหลัง
แล้วตอนที่มันมีลักษณะเป็นหมายความว่ามันโทรมหรือมันยังไงบ้างตอนนั้น
ก็มันเขาขุดไป แล้วพอดีเขาหมดสัญญาเช่าเลยก็ทำข้าวโพดต่อจากทำมัน
ตรงนี้มันมีกี่ไร่ครับ
สิบไร่
สิบไร่นะครับตอนนี้เราปลูกข้าวโพดได้ทั้งหมดสิบไร่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ไปรู้จัก ถามเลยว่าใครมาแนะนำคู่หูมหัศจรรย์ให้เรา
เจ๊ตุ๊ก
เจ๊ตุ๊กเขามาแนะนำ
จ้ะ
เขามาบอกยังไง
เขาบอกว่าให้ลองใช้ดูเขาว่าดีนะเลยก็พอดีหายาฉีดพอดีไง
เหรอครับ
จ้ะเลยก็ลอง
เรา ทดลองเรามีความเชี่ยวชาญยังไงกับการปลูกข้าวโพดปลูกมากี่ปี
ปลูกมาสองปีแล้ว
เหรอฮะพี่ต้อยมีมีความชำนาญแค่สองปีเองเหรอ
ใช่
ที่เราเข้ามาดูแลเนี่ยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ปีแรกอะที่เราปลูกข้าวโพดอะตอนนั้นอะเราใช้วิธีการปลูกแบบไหนครับข้าวโพดที่สมัยของพี่ต้อยทำอะ
ก็เริ่มแรกเลยก็ไถพันสาม
ครับ
แล้วก็แปรด้วยพันเจ็ด
ครับ
แปรทิ้งไว้ทำดินไว้แล้วฝนพอฝนลงก็ลงมือหยอด
ลงมาหยอดเราหยอดเองหรือใช้เครื่องหยอด
ใช้เครื่องหยอด
ผสมอะไรไปบ้างในการหยอดแต่ละครั้ง
ก็มีแต่ปุ๋ยรองพื้นอย่างเดียว
ใส่ไปพร้อมกันเลย
ใส่ไปพร้อมกัน
ครับผมก็คือไร่หนึ่งกี่กิโลต่อต่อไร่ครับ
ไร่หนึ่งรองพื้นยี่สิบห้าโล
ปุ๋ยนะ
ปุ๋ยปุ๋ย
รองพื้นยี่สิบห้าโล
จ้ะ
ต่อไร่
ต่อไร่
แล้วก็เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ก็สามสามโลสองขีดต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่อันนั้นคือวิธีการปลูกของเรา
จ้ะ
เออถามนิดนึงมันมีโรคอะไรบ้างข้าวโพดเนี่ย
โอ้โหมีหนอนมีเชื้อรา
หนอน ลาอะไร
แล้วก็ไรแดง
มีลา
มีเชื้อรา
ลาลาอะไรเนี่ย ลาสีขาวลาสีเขียวลาสีดำ
สีดำ
ลาดำ
ราดำ
เชื้ออะไรอีก
เชื้อเชื้อเชื้อราแล้วก็มาจาก
ลาดำมีหนอนมะ
ราดำ มีหนอน
มีเพี้ยอะไรนะเพี้ยแดง
เพี้ยเพี้ยกระโดดอ่ะ
เพี้ยกระโดดอีก
นั่นแหละ
เฮ้ยมันมีโรคเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
มันมาช่วงไหนอ้าวไอ้เจ้าทั้งลาดำเพี้ยกระโดด
มันจะมาช่วงฝนตก ฝนตกแล้วจะเป็นเชื้อรา
ครับ
เชื้อราแล้วเพี้ยเนี่ยจะมาตอนข้าวโพดออกดอกหัวแล้วอ่ะ
ขึ้นหัวแล้ว
จ้ะ
และตอนนั้นเราใช้วิธีการยังไง
ก็ฉีดยา
ที่
ยาเคมีทั่วไป
เคมีทั่วไป
อ๋อแล้วมารู้จักตอนเมื่อต้นข้าวโพดเราอะปลูกไปได้กี่เดือนกี่วัน
ปลูกได้ไปสี่สิบห้าวัน
เพิ่งมารู้จักกับคู่หู
ใช่
โดยเฉพาะตอนสี่สิบห้าวันเนี่ยต้นมาสูงขนาดไหน
ก็ใกล้จะออกดอกหัวแล้วกลมและใบกลมและ
ถ้าใบกลมนี่จะเตรียมออกหัวละ
ใช่ใช่ใบจะแหลมตั้งกลมนั่นแหละมาเจอตอนนั้นพอดี
แหลมตั้งเลยนะเตรียมจะ จะขึ้นหัวแล้วนะ
จ้ะ
จะขึ้นเป็นหัวเป็นฝักละถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ของเราเนี่ยใช้วิธีการยังไงครับในการใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ฉีด
ใช้
ใช้ใช้ใช้โดรนฉีดแล้วใช้ น้ำยี่สิบลิตรต่ออันเนี้ย ช้อนหนึ่ง
อ๋อน้ำยี่สิบลิตรช้อนหนึ่งและไคโตซานล่ะครับ
ไคโตซานก็
บัวแพน บัวแพนนี่ใช้ช้อนหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตร
จ้ะ
ตัวนี้ใช้เท่าไหร่ครับอ๋อโดรนเขาเขามีน้ำอยู่ยี่สิบลิตรเท่านั้นใช่ไหมครับถังเขาอะ
จ้ะ
ที่ขึ้นไปพ่นได้ ก็นี่หนึ่งช้อนน้ำยี่สิบลิตรแล้วนี่นะครับกี่ฝากี่ซีซีกัน
ก็ดูตามตามอันนี้เลย
ลดอัตราส่วนไป
จ้ะ
ใช้ไคโตซานห้าถึงสิบซีซี
ต่อน้ำยี่สิบ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนี่หนึ่งช้อนนะครับก็
อันนี้หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนดังนั้นเราก็ได้สูตรนะครับและตอนนั้นพ่นตอนสี่สิบห้าวันนั่นนะ เราใช้ หนึ่งยี่สิบลิตรน่ะไปกี่ไร่ได้ครั้งละกี่ไร่
ยี่ยี่สิบลิตรมัน
ผสมที่หนึ่ง
ผสมทีหนึ่งฉีดทิ้งมันหมดไป น้ำสองร้อยลิตร
อ๋อครั้งละยี่สิบลิตรนี่ทั้งหมดน้ำสองร้อยลิตรได้สิบไร่เลย
ใช่ใช่
พ่นไปใช้อัตราส่วนก็คือเพราะนั่นนี่ก็ยี่สิบช้อนถูกไหมครับ
ใช่
อันนั้นก็ประมาณสัก
สองร้อยสองร้อยซีซี
สองร้อยซีซี สองร้อยซีซี นี่ก็ยี่สิบช้อนแล้วก็น้ำสองร้อยลิตร
จ้ะ
บอโดมันพ่นได้ครั้งละ ใช้โดนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครั้งละยี่สิบลิตร หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับเมื่อก่อนตอนสี่สิบห้าวันครั้งที่ก่อนๆมา
อ๋อใบเขียวหนาตั้ง ใหญ่
ครับ เหรอเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยมีแตกต่างเลยเพราะลองครึ่งหนึ่งกับไม่ฉีดครึ่งหนึ่งแล้วไม้ปักไว้ผิดกันมากเลย
อ๋อเหรอนี่เรามีไม้ปักไว้ด้วย
มี
มีแปลงที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้แต่ใช้แบบปกติ
แปลงทดลองทดลอง
แปลงเดียวกันแต่ลองยา
ลองตัวนี้
ใช่ลองตัวนี้ลองตัวนี้ก็ประมาณห้าไร่
พอพ่นครั้งแรกกี่วันถึงรู้ว่ามันใบตั้งใบหนา
สามวัน
เห็นเลย
เห็นผลเลย
นะ
สามวันออกมาดูตกกระจายเลยโอ้โหเป็นหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอ
นะ ใบมันตั้งใบมันหนา
ใบตั้งใบหนาเขียวใหญ่เป็นมันเลยอะผิด
ผิดเลย
ผิดกันเลย
ตอนนี้อายุได้กี่วันแล้วข้าวโพดเรา
ตอนนี้อายุได้หกสิบวัน
เราพ่นกี่ครั้งจนไปถึงตอนอายุหกสิบวันเนี่ย
สองครั้ง
สองครั้งตอนสี่สิบห้าวันครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่งกี่วัน
อีกครั้งหนึ่งตอนออก ออก แอ้
แอ้ที่เป็นขนขนน่ะเหรอ
จ้ะ ที่เริ่มออกดอกหัวแหละ
อ่า ครับผม ดอกตอนดอกแอ้นี่เราพ่นมาตอนนั้นมันกี่อายุกี่วันข้าวโพดอายุกี่วันตอนแอ้นะ
ตอนแอ้อายุห้าสิบห้าสิบวันห้าสิบสองวัน
ห้าสิบสองวันก็หมายความว่าสี่สิบห้าวันเราก็เจ็ดวันพ่นทีสิตอนนั้น
ใช่
อ๋อพ่นสองครั้งเองนะ
สองครั้ง
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปัจจุบันนี้อายุหกสิบหกวัน
หกสิบหกวัน เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับพ่นมาสองครั้ง กับแปลงที่ทดลองนั้นแบบเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะฝักใหญ่ ใบยังเขียวเหมือนเดิมใบยังหนาเขียวเหมือนเดิม
ครับ
แตกต่างกับที่ไม่ได้พ่น
และกับที่เรามีมีความรู้มาในการทำมาสองปี ที่มาเห็นตอนอายุตอนนี้หกสิบวันใช่ไหม
ใช่
หกสิบวันนี่มันฝักมันบอก ใหญ่ขึ้น
ใหญ่
ต้นหนึ่งมีกี่ฝัก
สองฝัก
ส่วนใหญ่
ต้นใหญ่สองฝัก
สองฝักโอ้โหดูแล้วก็จริงเนาะ
สามภาค
สองฝักก็ยังมีเลยนะ ผู้ใหญ่บอกมองมองเห็นนะสามฝักด้วย นี่ไงชัดเจนเลยหลังเราเนี่ยนะฮะสามฝัก โรคแมลงมันลดลงไหม ในการพ่นตอนโดนนั้นเราใส่ยาฆ่าแมลงอะไรลงไปด้วยไหม
ใส่ใส่ตอนฉีดยาหนอนนะใส่
ใส่ไปพร้อมคู่กันนี่เลย
ที่นอนขึ้น ใส่ใส่พร้อม
ก็พ่นสองครั้งสิ
สองครั้ง
ไอ้พวกลาดำที่เคยมี
ลาดำมันเพิ่งจะเป็นเนี่ยตอนฝนลงฝนตกแรงมากเนี่ย
ฝนตกเยอะ ไอ้อะไรอะไอ้แมงอะไรนะที่เมื่อกี้
ลายแดง
ลายแดงเออลายแดงเป็นไง
เป็นตัวบินเนี่ยพอเดินเข้าไปเนี่ยบินหึมเลยขาวเลยเนี่ยฉีดยาไปเนี่ยรู้สึกว่าเดินแล้วไม่ไม่
แล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเนี่ย
คือลดลงไหม
ลด
ลดลงด้วยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนถูกไหมถึงพ่นไปแล้วก็ยังมีอยู่
ใช่ ใช่แต่มีน้อย
อ๋อตอนนี้มีน้อยลงแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกนะหนอนน่ะหนอนน่ะหนอนเจาะ
หนอนไม่มี
ไม่มีเลย
หนอนไม่มี
ก็แปลว่าเป็นแปลงที่ที่ดีขึ้นไหมในสายตาเรา
ดีขึ้น
ท่านที่เคารพครับขณะที่ผมจะถามนะครับว่า ต้นทุนเมื่อก่อนเนี่ยตอนมันอายุหกสิบวันเนี่ยสมัยที่พี่ต้อยนะ พี่ต้อยปลูกอะตอนที่ใช้เคมีใช้อะไรปุ๋ยทางดินอะไรด้วยนะแต่ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆใช้ปุ๋ยแบบดั้งเดิมอะนะครับ กับปัจจุบันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการเนี้ย ทุนของเรามันลดลงไปไหม เมื่อก่อนทุนของเรามันเป็นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนทุนสูง
ทุนเฉพาะ ทุนเฉพาะ ปุ๋ยนะครับกับยาฆ่าแมลงถูกไหมครับที่เราใช้เป็นยังไงบ้างครับ
สูงเมื่อก่อนเนี้ยทุนสูงมาก
ครับ
ไหนจะค่าปุ๋ย ฮอร์โมนอีก
ครับ
แต่อันนี้ ฉีดอันนี้มาฉีดอันเนี้ยคู่เดียวเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ฮอร์โมนท้องท้องตลาดเลย
ฮอร์โมนนี่เขาใส่เพื่ออะไรครับ
ก็ช่วยบำรุงต้นบำรุงฝักอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราหลังจากตอนเรายังใส่ฮอร์โมนอยู่ไหมปีนี้
ไม่ใส่พอใช้ตัวนี้แล้วไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเพิ่มเติม
ไม่ได้ใส่เลย
ตอนนี้เราเราแกะดูเนี่ยเราหรือว่าเราจับดูเนี่ยมันแตกต่างกับฝักเมื่อก่อนเมื่อตอนหกสิบ
จับมันจะแน่น
ฝักแน่น
ฝักแน่นแล้วก็ใหญ่แตกต่าง
แตกต่าง ใหญ่ แตกต่างแค่หกสิบวันนี่นะ
จ้ะ
นี่เราจะไปเก็บอีกกี่วัน
ร้อยสิบถึงร้อยสิบห้าวัน
ก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าๆนะครับ
ประมาณสิ้นเดือนตุลา
สิ้นเดือนตุลาก็ได้เก็บกันละผมถามต่อหนึ่งครับทุนเมื่อกี้ถามค้างไว้ ว่าใช้เยอะใช้เยอะ ห้าไร่ของเราเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้สักเท่าไหร่ ในการใช้เคมีใช้ ปุ๋ย
ก็อยู่ที่ประมาณสองพัน
ทุกครั้งนะ
จ้ะทุกครั้งอ่ะแล้วก็เฉลี่ย
ที่เราใช้เคมีมาจนกว่าจะเก็บเนี่ยจะใช้ไร่ละสองพัน
จ้ะ จ้ะ
ตอนเนี้ยถ้าไร่หนึ่งในสองพันเมื่อก่อนสองพันปัจจุบันหลังจะมาใช้คู่หูเนี่ยเราตกไร่ละเท่าไหร่
ก็ ตกไร่ละ กี่ร้อยวะ
เอาเป็นร้อยเหรอ
มาอันนี้คู่หนึ่งก็พันลดลดลงมาเหลือประมาณพันห้าหรือพันสี่เนี่ย
พันห้า
อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ สองพัน นะครับ
ใช่
ทั้งการดูแลทั้งยาฆ่าแมลงปุ๋ยต่างๆในอดีตนะครับเธอบอกว่า
ใช่
สองพัน กว่าๆปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เอง
ใช่
ก็หมายความว่าลดมาเป็นจำนวน เรียกว่าในระดับที่ดีไหมครับ
ดีมาก
ในภาวะอย่างนี้
ใช่
ใช่ไหมครับในภาวะอย่างนี้แล้วเรามันถามว่าเอาละ เราเคยขายได้เนี่ยกำไรสุดๆเนี่ย มันได้กำไรเท่าไหร่ หมายว่าลงทุนสมมติว่าลงทุนร้อยบาทได้กำไรเท่าไหร่
ลงทุนร้อย ประมาณเนี่ยถ้าได้กำไรก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ทั้งหมดนี่นะ
นั่นแหละ
ทั้งสิบไร่นี่นะ
นั่นแหละ
ก็หมายความว่าสี่เดือนเนี่ยเราได้เงินมา สองหมื่น บาท
น้อยจังเลย
น้อย
ก็ถือว่าน้อยนะ ในมุมมองเพราะว่ามันไปแต่ว่าถ้าเราต้องใช้จำนวนมากถูกไหมครับ
ใช่
เรามองออกไหมว่าปีนี้ เราน่าจะได้กำไรเพิ่มจากทุกครั้ง สองหมื่น บาทเนี่ยหลังจากใช้คู่หูเนี่ย
ก็คิดว่าจะได้เพิ่มมากกว่านะ
สักเท่าไหร่
สัก สองเท่า
สี่หมื่น อันนี้คือเป็นความคาดหวังและก็คาดการณ์เราจะมาติดตามอาจจะโทรศัพท์มาถามก็ได้ครับว่าหลังจากที่เพราะว่าทดลองสองแปลงนี่เนาะ
จ้ะ
ก็จะดูแปลงห้าไร่นี่ว่าได้เท่าไหร่นะครับแปลงนู้นได้เท่าไหร่นะครับที่ทดลองอีกห้าไร่เหมือนกัน ให้เห็นกันว่าความแตกต่างของทั้งสองไร่เนี่ย แตกต่างกันขนาดไหนนะครับเออถ้าผู้ใหญ่แปลกใจไหม
ครับ
ผู้ใหญ่ห้อยแปลกใจไหมว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย ที่ผู้ใหญ่หันกลับมาบอกว่าเฮ้ยมาใช้ไอ้เนี่ยดีกว่าเนี่ยเพราะเพราะยังไงครับผู้ใหญ่
ก็ก็เห็นความแตกต่างจากแปลงที่เราทดลอง ใช้กับไม่ใช้
อืม
มันผิดกันครับ
ผิดกันอันนี้คือผู้ใหญ่วางใจเลย
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ช่วยบอกในฐานะ
ก็วางใจให้ผู้ช่วยครับจัดการ
ให้ผู้ช่วยจัดการ ผู้ช่วยในฐานะการจัดการของเราเนี่ย เราอยากจะบอกคนยังไงว่าบางทีเนี่ย เกษตรกรมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะหันมาใช้อะไรง่ายๆ
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้ทดลองใช้ไม่ได้ใช้จริง
มันมันต้องเห็น
เขาก็คงไม่โกหกเพราะต้นพืชมันโกหกคนไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่
มันจะบอกมาพี่ต้อยมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกข้าวโพดด้วยกันเพราะว่า เราปัญหาของคือเนื่องจากราคาข้าวโพดผันผวนถูกไหมครับแต่ต้นทุนมันสูงขึ้นทุกปี
ปุ๋ยแพง
แล้วรายได้เราก็น้อยลงแต่พอมาเจอคู่หูเนี่ยอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าปีนี้เราถึงจะได้สี่สห้าหมื่นในการปลูกครั้งนี้ครับ
ก็ดี ดูแล้วดีกว่าทุกปีที่เคยทำมาเมื่อมาใช้ยาตัวนี้นะ
สั้น ได้ใจความครับดีกว่าทุกปีเมื่อมาใช้ยาตัวนี้จริงๆนี่คือเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับคู่หูมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้พี่ต้อยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ห้อยมองเห็นความสำคัญว่าหลังจากที่ทำมาหลายครั้งหลายปีนะครับแล้วก็ให้เขาเช่ามาแต่ปีนี้ทำเองก็มาเจอความสำเร็จอันหนึ่งก็คือสำเร็จเรื่องเบื้องต้นก็คือลดต้นทุนไปแล้วนะครับที่สำคัญปีนี้คาดหวังว่าทุกทีได้ สองหมื่น ปีนี้คาดหวังจะได้เป็น สี่หมื่น ในการทำธุรกิจครั้งนี้ทำด้านการข้าวโพดครั้งนี้นะครับและสำคัญแตกต่างก็คือมีแปลงที่ทดลองใช้แบบเดิมดั้งเดิมแล้วก็เอาถุงพลาสติกไปวางไว้เอาไม้ปักไว้ เห็นชัดผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่านี่แหละครับที่ผู้ใหญ่บ้านวางใจคู่หูมหัศจรรย์นี่คือการติดตามผลการทำงานเบื้องต้นเพราะเริ่มต้นใช้มาเป็นระยะเวลาแค่ กี่เดือนครับ
สองเดือน
สองเดือนนะครับดังนั้นเมื่อใช้มาแค่สองเดือนก็ยังตอบโจทย์สุดท้ายยังไม่ได้แต่รู้ว่าลดต้นทุนลงมาแล้วและต่อไปนี้ครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดผมจะไปตามดูว่าท่านใดที่หันและให้ความสนใจกับการลดต้นทุนและที่สำคัญครับใช้ง่ายประหยัดต้นทุนและดูแลรักษาง่ายเออ ในการพ่นแต่ละครั้งอ่ะ ทุกทีอ่ะเราเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันต้องเข้าไปใส่ ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับก่อนที่ที่จะไปเรียกว่าตอนดายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเราใช้สิบไร่เนี่ยเราใช้เวลากี่วันในการลงไปดายไปใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเหรอ
ครับ
สิบไร่ ใช้ วันดายเหรอจากหยอดมาดายเหรอกี่วันน่ะเหรอ
เอาวันได้ไปวันได้ ครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันในการ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน
หลังจากใช้โดรนเหรอครับในการพ่นคู่หู
ก็ประมาณสี่สิบวัน
หมายถึงว่าเวลาระยะเวลา ในในการพ่นนะครับเราใช้ระยะเวลากี่วันในการพ่นหมดไร่หรือว่าในการใส่ปุ๋ยต่อไร่ เช่นว่าอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งสมมติว่าตอนเนี่ยเราใส่ปุ๋ยทางดินน่ะเราใช้เวลาหนึ่งวัน แต่ถ้าใช้โดรนเราใช้เวลากี่วัน
อ๋อ
แป๊บเดียว
ใช้แค่ห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ทั้งสิบไร่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เวลากี่วันในการใส่ปุ๋ยทางดิน
ใช้รถ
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 วันหนึ่งเต็มเต็ม
ถึงทั้งหมดสิบไร่
ใช่
และพอมาใช้คู่หูมหัศจรรย์นี่เราใช้เวลากี่วัน
ไม่ถึงวันประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่
กี่นาที เหรอ ก็แปลว่าลดเวลาของการ
เยอะ
ให้อาหารแก่พืช ถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยทางดินก็ถึงกับวันหนึ่งอะ
ใช่
ถึงจะหมดสิบไร่เสร็จสิบไร่ถูกไหมครับแต่อันนี้แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็แค่ชั่วโมงเดียว
ใช่ ชั่วโมงเดียว
โอ้โหท่านที่เคารพครับทำงานง่ายสะดวกแล้วก็ อย่างเนี้ยนะครับที่พี่ต้อยบอกแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ห้อยนะครับได้มายืนยันกับท่านตรงนี้ก็ถือว่านี่เป็นเขาเรียกว่าอานิสงส์ของผู้ปลูกข้าวโพดนะครับเบื้องต้นว่าถ้ารู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่วันนี้และใช้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเก็บผลผลิตเป็นอย่างไรแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้วิทยาทานแก่ผู้ปลูกข้าวโพดด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ตรงเนี้ยผมต้องขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนี่ครับที่ให้วิทยาทานพี่น้องของเพื่อนครับผู้ปลูกข้าวโพดนะครับ ที่นี่เขาลพบุรีเขาไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับนี่แค่เริ่มต้นหันกลับมาจากทำค่ายมวยแล้วก็มาเริ่มต้นทำจริงจังกับการเกษตรมาเจอของดีนะครับคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็บอกว่าดีจริงใช้แล้วดีใช้แล้วรวยแล้วก็จะช่วยปลดหนี้ในวันข้างหน้าด้วยวันนี้ไม่ธรรมดาครับมาเจอทั้งสองท่านแล้วอุ่นใจว่าเกษตรกรไทยมีที่พึ่งแล้วผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะมาติดตามผลอย่างนี้ต่อเนื่องกับผู้ที่ทำแปลงข้าวโพดในลำดับต่อไปวันนี้ไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เฮ้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้